สาธุเด้อมื้อนี้ ท้าววิรูปักโข ลูกสิได้ขอโชคขอลาภนำ งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ ขอจง ให้ท้าววิรูปักโขจงประทานเลข ให้สามตัวตรงๆเด้อสาธุสาธุสาธุ เลข เลขถูกนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่แหละครับ <coughs> เอาเบิ้งนะครับ ท่าน เอฟ ซี ของผม <coughs> งวดเมื่อกี้ก็พลาดไป งวดก้อนๆก็เข่านะครับเนาะ แต่งวดนี้แก้มือ เอางวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ ขอจง ท่านท้าววิรูปักโขจงประทานเลขมาให้ขอสามตัวตรงๆนะครับเด้อสาธุสาธุสาธุ <coughs> ตรงนี้ผมก็จะได้ สวดมนต์ขอ พรเพิ่นเนาะครับเนาะ ขอจากเหรียญท้าววิรูปักโข นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วิรูปเขหิเมเมตังเมตังเอราปเทหิเม ชัพพยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมเกหิจะอปาทะเกหิจะเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเมจตุปะเกหิเมเมตังเมตังพหุปะเทหิเม มามังจตุปะโกหิงสีมามังหิงสีพหุปะโก สัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพพุทธาจะเกวรา สัพเพภัตตรานิปัสสันตุมากินสีปาปมาขมา อัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิลิงสปานิอหิวิชิกาสตปที อุณนานาภีสรภูโมสิกากตาเมรกากตาเมปริตากมันตุ ภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธานังสาธุสาธุสาธุด้วย บุญบารมี ท้าววิรูปักโขจงบันดลบันดาลเลข สามตัวเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ จงประทานธรรมะสามตัวตรงๆเลยเถิดสาธุสาธุสาธุ เอาละครับ มาแล้วครับตัวแรกครับเป็นเลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ด นะครับเนาะเลขเจ็ด หล่นตัวที่สองครับ <coughs> นี่เป็นการขอโชคขอลาภจาก ท้าววิรูปักโข เป็นสิ่งเป็นเหรียญนะครับเนาะ เหรียญท้าววิรูปักโข เป็นเหรียญที่ศักดิ์สิทธิ์ เลขเจ็ดมาแล้วครับตัวแรก รุ่นตัวที่สองครับ ว่าสิได้ตัวใด เลขเจ็ดชัดครับสวยครับเลขเจ็ด สวยงามครับเลขเจ็ด สวยงามครับ <coughs> ตัวที่สองเริ่มมาแล้วครับ เริ่มโผล่แล้วครับตัวที่สอง <coughs> เบิ่งสิเป็นเลขหยัง อ่า คือเป็นกลมๆ รุ่นตัวที่สองครับมาแล้วครับ ออกมาแล้วครับตัวที่สอง ตัวที่สองมาแล้วครับตัวที่สองโผล่เข้ามาแล้วครับ เลขศูนย์ว่า หรือเลขแปด
เฮ้ยมีน้ำมาได้อยู่เนี่ยน้ำมันเนี่ยเอาอันนี้เอาน้ำมันตัวนี้ไหนดีฮะ โอ้เจ๊นั่นน่ะ
เจ็ด ตัวไหนเนาะนี่เนาะ
ไม่เชื่อเออเราไม่รู้หรอก
คงเลขสามบ่
เรื่อยว่ะ
น่าจะเป็นเลขสาม หรือว่าเลขแปด
แล้วแล้วปลาไม่เน่าหัววางเนี่ยไม่ไม่เชื่อตู้เย็นอ่ะ ปลา
เลขแปดหรือเลขสามครับ
มีน้ำแข็งไหม ลองไปเอ็นดูดิ
โอ้เนี่ยมีน้ำกันเนี่ยดู นี่ไง
ใช่ระวังปลามันเสียไง
ปลาอยู่อยู่นี่นะ
โอ้มาครึ่งแล้วครับ
เนี่ยมีซื้อน้ำแกงมา ปลากระไก่อยู่นี่แหละหมดไก่ก็มี
จะซื้อไก่มาทำไม
ไก่ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานน่ะดูน่ะ นี่หัวน่ะอยู่ไก่ข้างล่างมีปลา อันนั้นมันแค่มีตองน้ำโอ้ข้างล่างแล้วก็ ข้างตรงกลาง
ก็เป็นเลขเก้า
ขั้นแรกที่ที่วางน้ำแข็งใช่ป่ะเอาเกลือโรยลงไป
เจ็ดสามหรือเจ็ดเก้า
วางเลยปลาวาง ตักลงไปแล้ว วางแข็งปุ๊บไปแล้วก็เอาเกลือโรยแข็งปุ๊บเลย เออ ไอ้น้ำแข็งมันจะไม่ได้ละลาย นะอันนั้นตักปุ่มวะ
เจ็ดเก้าโอ้เลขเก้าครับ เป็นเลขสามก็ได้นะครับ
เหนียวปึ๊กเลยไหม
ธูปแตกครับธูปแตก
อันนี้กูยังไม่ได้อาบน้ำนะกูก็เปลี่ยนเสื้อเลย ลงมาเลย แล้วก็เบิกไปเอาไปที่ไหน บินบิน
ธูปแตกครับธูปแตกข้าง
เออ รับมา
เจ็ดเก้า เลขตัวเก่าหรือมั้งครับเนี่ย
อืมเอาสิเนี่ย
เจ็ดเก้าลุ้นตัวที่สามครับ ออกมาแล้ว
พอเมื่อคืนน่ะมันมีสามทีใช่ไหม
เจ็ดเก้า
วางวางครั้งแรกวางครั้งแรก
ลุ้นตัวที่สามนะครับ โอ้ธูปแตกเลยครับธูปแตกธูปแตกข้าง
คือคือทีวางปุ๊บเนี่ยเวลางุ้มมาใช่ไหมเออ
เอาแล้วครับตัวที่สามโผล่มาแล้วครับ เจ็ดเก้าอะไรครับ ดูนะครับ <coughs> กลมๆอีกแล้วครับ เจ็ดเก้าศูนย์หรือเปล่าครับ
มีไฟคนเดียวเนี่ยมีไฟฉาย ไม่เปิด
มาแล้วครับตัวที่สาม เลขตัวเก่าหรือเปล่าไม่รู้ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เออมันก็หนาวมันก็รู้จักหนาวมันก็ ใครเลยสองตัวมันนี่ สองตัวนั่นมาปลา ปลาเขาไม่ใช่เขา เขาก็แค่หาขายหากิน
น่าจะเป็นเลขศูนย์นะครับตัวที่สาม <coughs> ธูปแตกนะครับ ธูปแตกข้าง เลขศูนย์นะครับน่าจะเป็นเจ็ดเก้าศูนย์ เป็นที่ชัดเจนนะครับ
คนดีไม่ใช่ชั่วร้าย คนร้ายมันก็ชั่วดี ผมผมคนจีนอ่ะไม่รู้ ไม่ใช่คนจีนนะคนที่มัน
เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าธูปแตกยังไง แน่นอนชัดเจนนะครับ เจ็ดเก้าศูนย์ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าธูปแตกยังไงครับ เจ็ดเก้าศูนย์นะครับ ออกมาแล้วครับชัด ธูปแตกข้างนะครับ ธูปแตก ครับ ธูปแตกข้างนะครับ ปังแน่นอนครับงวดนี้เจ็ดเก้าศูนย์ ก็ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับเนาะ คลิปหน้าไว้ ติดตามใหม่กดไลค์กดติดตามนะครับเด้อ เจ็ดเก้าศูนย์นะครับงวดนี้ ปังปังปังแน่ครับ ปังปังครับขอจบ คลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะสวัสดีครับ